สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับคุณหนุ่มกาพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2566 นะครับ ตรงกับวันพุธขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะนะครับ ตามปฏิทินจันทร์ของไทยนะครับ ก็ อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาทุกท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ปุ๊บระบบจะเตือนเลยครับว่าคลิปใหม่มาแล้วนะครับเพราะผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นการถ่ายดวงรายวันเพื่อประกอบในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เราก็จะมาดู ดวงรายวันของชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับในวันนี้นะครับ ว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภในวันนี้นะครับของชาวอาทิตย์ปรากฏว่าได้ไพ่ The Lover ครับ The Lover ขึ้นมานี่สำหรับโชคลาภก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาได้นะครับ อาจจะเป็นโชคลาภของจากคนรักของเรานะครับ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเราก็ได้นะครับนำโชคนำลาภมาให้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับ การงานในวันนี้ได้ไพ่ The Chariot นะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าการงานค่อนข้าง ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับ ก็เหมือนกับนักรบมาลุยเองครับ ก็ทุกอย่างก็สำเร็จตามเป้าคนค้าขายก็จะถือว่าได้ตามเป้าหมายนะครับ วันนี้ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับ ความรักของชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ขึ้นไพ่ The Hermit นะครับ The Hermit ขึ้นมาแสดงว่า ความรักในวันนี้ก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังคงไปได้นะครับ ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าแบบฤาษีเองก็คือไปแบบนิ่งๆเรื่อยๆกลางๆนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของความรักของคนโสดนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ยังโสดอยู่นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ เด็กถือถ้วยวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ คนที่ยังโสดนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่เราคุยกับใครก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจได้ครับวันนี้เพราะเด็กถือถ้วยมาเองนะครับ วันนี้ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับ ชาวอาทิตย์สุขภาพในวันนี้ได้ปรากฏว่าได้ไพ่2ถ้วยนะครับ2ถ้วยก็บอกเลยวันนี้ถือว่าสุขภาพโอเคครับ เป็นสุขภาพที่ยังถือว่าแข็งแรง เขาเรียกว่ายังฟิตอยู่นะครับ วันนี้ถือว่ายินดีด้วยนะครับสำหรับชาวอาทิตย์สำหรับในแง่ของสุขภาพนะครับโอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับชาวอาทิตย์เราก็มาดูในแง่ของชาววันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์เรามาดูในแง่กันว่าในแง่การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาดูในแง่ของ โชคลาภก่อนนะครับสำหรับชาววันจันทร์ โชคลาภชาววันจันทร์วันนี้ได้ไพ่8เหรียญนะครับ8เหรียญขึ้นมานี่แสดงว่าวันนี้มีโอกาสจะโชคลาภขึ้นมาสำหรับ8เหรียญนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ยมีเงินมีทองเข้ามานะครับสำหรับ8เหรียญ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาววันจันทร์นะครับ การงานในวันนี้ได้ไพ่1ไม้นะครับ1ไม้อันนี้ถือว่าการงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ตามเป้าหมายนะครับ ถือว่าดีมากเลยครับ ก็ถือว่า เขาเรียกว่า วางแผนไว้ก็สำเร็จตามเป้านะครับคนค้าขายก็จะมีลูกค้าได้ตามเป้าหมายครับถือว่าเยี่ยมครับวันนี้สำหรับในแง่ของการงานนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักกันครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้ววันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้อัศวินถือเหรียญนะครับ อัศวินถือเหรียญก็สอบไปเลยครับวันนี้เสริมพัฒนาในความรักยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีการ ผิดใจอะไรกันนะครับวันนี้ถือว่าดำเนินไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดครับ ชาววันจันทร์ที่ยังโสดอยู่ความรักในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่5ไม้นะครับ ถ้า5ไม้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าวันนี้ในแง่ของสถานภาพของคนโสด อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเพราะอาจจะมีการ ผิดใจกันไม่เข้าใจกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมทายรายวันวันนี้ไม่ดีก็หลบสักวันนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็มาฟังใหม่นะครับว่าทุกอย่างดีขึ้นไหมนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับของชาววันจันทร์นะครับวันนี้สุขภาพได้ไพ่6ดาบนะครับ6ดาบขึ้นมานี่แสดงว่าไพ่ก็เตือนว่าวันนี้อาจจะต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้อง พักผ่อนนะครับเพราะว่าเป็นไพ่แสดงถึงการหลบตั้งหลักนะครับวันนี้ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพไว้นะครับถ้ามีอะไรเล็กน้อยก็พยายามพักนะครับป่วยก็พักอยู่บ้านนะครับอย่าฝืนทำงานนะครับ หรือว่าเดินทางอะไรก็พยายามอย่าง่วงนะครับวันนี้นะครับไพ่ก็เตือนไปเช่นนั้นนะครับ อ่ะต่อจากนั้นเราก็มาส่งต่อให้ชาววันอังคารครับชาววันจันทร์หมดแล้วนะครับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นชาวอังคารนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาดูในแง่ของ โชคลาภก่อนนะครับของชาวอังคารนะครับวันนี้โชคลาภปรากฏว่าได้ไพ่ The Devil นะครับ The Devil ขึ้นมากับโชคลาภเราก็ตอบได้เลยว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรานะครับ The Devil มาเองนี่ก็คือโชคลาภหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องรอวันอื่นนะครับวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรานะครับจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ การงานสำหรับชาวอังคารนะครับวันนี้การงานได้ Hanged Man นะครับ Hanged Man ขึ้นมานี่แสดงว่าวันนี้ จะวางแผนอะไรมามันจะผิดเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้น วางแผนตั้งรับดีๆนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ทำการค้าขายอาจจะลูกค้าอาจจะมาผิดนัดเราอะไรก็ได้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนตั้งรับดีๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ทายรายวันถ้าวันนี้ไม่ดีก็รอฟังวันนี้อีกรอบนึงนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับของชาวอังคารเอาคนที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับสำหรับชาวอังคารวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่10ดาบนะครับพอขึ้นไพ่10ดาบอันนี้เนี่ยไพ่เตือนเลยว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องผิดใจกันค่อนข้างรุนแรงในครอบครัวได้ครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยสำหรับชาวอังคารนะครับก็พยายามถนอมน้ำใจถนอมคำพูดหน่อยนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันหรือว่าถ้ามีอะไรก็พยายามหลบสักวันนะครับวันนี้เราหลบตั้งหลักก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ คนโสดครับชาวอังคารที่ยังโสดอยู่วันนี้ได้ไพ่1ถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยครับเด็กถือถ้วยอันนี้แสดงว่าความรักมีโอกาสดำเนินการต่อนะครับคนที่เราจีบไว้หรือคุยไว้นี่ก็อาจจะสามารถสานสัมพันธ์กันได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอังคารที่ยังโสดครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพกันครับชาวอังคารสุขภาพในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่10ถ้วยนะครับ10ถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังคง แข็งแรงนะครับมีปี๊บ10ใบก็เตะได้10ใบครับเพราะมี10ถ้วยนะครับถือว่ายินดีด้วยครับสำหรับชาวอังคารในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ต้องส่งต่อให้ชาววันพุธนะครับหมดแล้วนะครับชาวอังคารขอส่งต่อให้ชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธครับเรามาดูกันว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับเราจะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับสำหรับชาววันพุธวันนี้มีโชคลาภไหมนะครับขึ้นไพ่5ถ้วยครับ5ถ้วยมาแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับเห็นไหมครับคนนั่งเหงาๆอยู่แสดงว่าโชคลาภก็เหงาไปด้วยนะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของ การงานครับวันนี้ชาววันพุธการงานเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ คิงดาบมาเองนะครับคิงดาบมานี่แสดงว่าโชคลาภถือว่าสำเร็จรู้เรื่องไปค่อนข้างดีนะครับวันนี้ เขาเรียกว่าขาลุยมาเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้โชคลาภการงานนะครับหรือว่าไปทางการค้าขายก็ถือว่าสำเร็จได้ตามเป้าหมายครับ ต่อจากนั้นในแง่ของ ความรักครับเรามาดูในแง่ความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ The Wheel of Fortune มาเองแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวถือว่าเยี่ยมครับคุยกันรู้เรื่องคุยกันอย่างสามัคคีการรักใคร่ปรองดองดีนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของ คนโสดครับชาววันพุธที่ยังโสดอยู่นะครับวันนี้ได้ไพ่3ไม้นะครับ3ไม้นี่แสดงว่า สัมพันธภาพของคนที่มียังโสดอยู่ถือว่าดำเนินไปต่อไปได้ค่อนข้างดีครับอย่างค่อยๆมั่นคงนะครับคุยกันรู้เรื่องอยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่สุขภาพของชาววันพุธนะครับชาววันพุธวันนี้สุขภาพได้ไพ่1ดาบนะครับ1ดาบก็คือ เราก็ยังแข็งแรงอยู่ประหนึ่งเหมือนกับดาบนี่ดาบนี่เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับถือว่า สุขภาพของคนชาววันพุธในวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ครับคือไม่ค่อยน่าต้องห่วงอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อหมดแล้วนะครับชาววันพุธต่อไปขอส่งต่อให้ชาววันพฤหัสนะครับชาววันพฤหัสเรามาดูกันนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ โชคลาภของชาววันพฤหัสก่อนนะครับวันนี้โชคลาภได้ไพ่ ควีนถือถ้วยนะครับ ควีนถือถ้วยก็ถือว่ามีโชคลาภเข้ามาได้ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะครับเพราะระดับควีนมาเองก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ มีโอกาสมีโชคลาภเข้ามานะครับสำหรับชาวพฤหัสนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานครับการงานของชาวพฤหัสวันนี้ได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับ เด็กถือไม้มาปุ๊บแสดงว่าวันนี้การงานค่อนข้างจะสำเร็จไปได้ตามเป้าหมายนะครับถือว่าวันนี้ค่อนข้าง ดีนะครับแง่การค้าขายก็โอเคด้วยมีลูกค้าได้ตามเป้านะครับวันนี้ถือว่าใช้ก็ดีนะครับวันนี้สำหรับชาววันพฤหัส จากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun นะครับ The Sun ขึ้นมาเราก็ตอบเลยวันนี้สัมพันธภาพครอบครัวถือว่ารักใคร่ปรองดองกันอย่างดีเยี่ยมครับ มีความสุขหรรษานะครับหรืออาจจะมีข่าวดีว่า มีบุตร ข่าวว่ามีบุตรขึ้นมาก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ คนโสดครับชาวพฤหัสที่ยังโสดอยู่นะครับขึ้นไพ่เก้าไม้นะครับ พอขึ้นไพ่เก้าไม้นี่แสดงว่า วันนี้ในแง่ความรักอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยครับอาจจะต้อง พยายามบริหารเสน่ห์เยอะหน่อยนะครับวันนี้นะครับถึงทุกอย่างจะได้ดำเนินไปได้โอเคนะครับแต่ว่าถือว่าก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้อง กังวลมากเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทุ่มแรง ทุ่มเสน่ห์เยอะๆหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่สุขภาพของชาววันพฤหัสนะครับชาววันพฤหัสสุขภาพในวันนี้ปรากฏว่าไพ่เก้าดาบนะครับ พอเก้าดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าไพ่ก็เตือนเราว่าวันนี้ ให้ระวังความเครียดนะครับหรือว่าอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจความกังวลขึ้นมามากกว่านะครับ แล้วก็มันก็พยายาม ชาววันพฤหัสก็พยายามอย่าเครียดมากนะครับก็หลบพักผ่อนได้ก็หลบนะครับวันนี้นะครับสักวันหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้ฟังผมใหม่นะครับว่าสุขภาพดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็คือเน้นไปเรื่องของความเครียดมากกว่านะครับวันนี้นะครับ แต่เราก็ต้องระวังทุกอย่างครับเพราะว่าไพ่เตือนเราเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับชาววันพฤหัสต่อมาเป็นรอบของชาววันศุกร์นะครับ ชาววันศุกร์ครับวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับเราจะเริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ Judgment นะครับ Judgment ก็คือถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภก็เข้ามานะครับเพราะว่าคนที่ทำบุญ สร้างสิ่งดีๆไว้ในอดีตก็จะมาให้ผลโชคลาภเราในวันนี้ได้นะครับอยู่ที่ผล ที่เราสร้าง สมมาในอดีตชาติด้วยนะครับหรือว่าในอดีตด้วยนะครับเพราะไพ่ Judgment คือไพ่เวรกรรมใบหนึ่งนะครับผลที่ในอดีตที่คุณทำไว้ก็จะส่งผลกลับมาให้คุณในวันนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาครับจากสิ่งที่คุณทำไว้ จากนั้นก็เป็นเรื่องการงานของชาววันศุกร์ครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Empress นะครับหรือได้ไพ่ราชินีนะครับอันนี้แสดงว่าไพ่จักรพรรดินีนะครับ ไพ่ The Empress อันนี้แสดงว่าวันนี้โอกาสที่จะสำเร็จในแง่ของการงานค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะเป็นมีนารีอุปถัมภ์หรือว่าผู้อาวุโสที่เป็นผู้หญิงอุปถัมภ์เราได้นะครับวันนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักครับสำหรับชาววันศุกร์ ความรักในวันนี้ของคนที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ Justice นะครับ พอ Justice ขึ้นมาถือว่าความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทะเลาะเบาะแว้งเพราะ Justice เป็นไพ่ของความประนีประนอมนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ คนโสดครับชาววันศุกร์ที่ยังโสดอยู่นะครับ ได้ไพ่อัศวินถือไม้นะครับอัศวินไม้นี่แสดงว่า สามารถสานต่อความสัมพันธ์ความรักได้ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าความรักยังคงดำเนินไปได้ต่อเนื่องนะครับไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่ยังโสดนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของสุขภาพของชาววันศุกร์ครับสุขภาพในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ ราชินี ไม้นะครับราชินีไม้เป็นตัวแทนของสุขภาพเราบอกเลยว่าสุขภาพวันนี้ถือว่ายังเยี่ยมยังแข็งแรงอยู่นะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรในแง่ของสุขภาพนะครับเราทำวันศุกร์ก็ยินดีด้วยนะครับในแง่สุขภาพ โอเคหมดแล้วนะครับผ่านไปแล้ว6วันนะครับต่อมาก็เป็นรอบของชาววันเสาร์นะครับ ชาววันเสาร์เรามาดูกันครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภของชาววันเสาร์ก่อนนะครับ ชาววันเสาร์วันนี้ได้โชคลาภได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับราชินีถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าโอกาสมีโชคลาภเข้ามาค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่า ขนาดราชินีมาเองถือถ้วยนะครับแวววาวนะครับถือว่าโอเคครับ จากนั้นถือต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับของชาววันเสาร์นะครับการงานในวันนี้ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ อัศวินถือถ้วยเราก็ต้องตอบได้เลยว่าการงานวันนี้ถือว่าค่อนข้างผ่านไปได้ค่อนข้างราบรื่นนะครับเพราะว่าระดับนี้ก็คือไม่มีระดับอัศวินถือถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็การค้าขายก็ถือว่ายังมีลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าเก่าๆก็อาจจะกลับมาเป็นลูกค้าที่เรามีความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ไว้ในอดีตนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ ความรักก่อนครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาววันเสาร์นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ Emperor นี้ก็ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าวันนี้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวถือว่ายังโอเคอยู่นะครับวันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรในแง่ของ ความรักนะครับวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวถือว่าเยี่ยมนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวและสำหรับชาววันเสาร์นะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดครับคนโสดในวันนี้ขึ้นไพ่3ดาบนะครับ แสดงว่าไพ่ก็เตือนเราว่าวันนี้อาจจะระวังการผิดใจกันนะครับเพราะว่าสามดาบก็คือไพ่ของอาจจะเจอว่าเขาอาจจะมี เผื่อเลือกอะไรพวกนี้ทำให้เราผิดใจกันก็ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าทำใจสักวันนะครับก็ถ้าไม่ดีก็หลบไปนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับสุขภาพในวันนี้ขึ้นไพ่6ถ้วยนะครับ6ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าสุขภาพในวันนี้สำหรับชาววันเสาร์ถือว่ายังโอเคอยู่ครับถือว่าไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับชาววันเสาร์ในแง่ของสุขภาพนะครับก็ ทายดวงทั้ง7วันในวันนี้ดวงรายวันจบแล้วนะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ให้เป็นขอให้ฟังเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้แม่นยำจริงๆก็แนะนำว่าให้ทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวจะแม่นยำกว่านะครับแล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าคลิปที่ผมมีให้ฟังเป็นรายวันจะได้ไม่พลาดกันนะครับก็ยังไงก็ตามพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ